สามสิบ ตุลาจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดการที่เรียกว่า Cosmic Consciousness Shift แปลว่าอะไรคะโค้ช แปลว่าเราจะยกระดับจิตวิญญาณกันได้มากเป็นพิเศษค่ะ คืออย่างนี้นะคะ Earth Heartbeat ก็คือ Human Resonance เราก็จะรู้กันเนาะ กี่ Hertz เจ็ดจุดแปดสาม Hertz คือ Earth Frequency มันจะมี สาม สิ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกันวันที่ สามสิบ ตุลานี้ มันจะทำให้ Earth Frequency มีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง สิบ เท่า หนึ่ง The sun is at solar maximum แปลว่าแสงของดวงจันทร์ก็คือ solar flare เนี่ย solar flare จะมาแรงมากที่สุด ซึ่งตามนี้นะคะ most active ก็คือมัน active มากที่สุดใน ยี่สิบ ปีแล้ว คือวันที่ สามสิบ ตุลาเนี่ย solar flare จะมีแร-มีแรงแล้วก็มากที่สุดภายใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นั่นคือเหตุการณ์แรกละ วันที่ สามสิบ นะ ส่วนอีกเหตุการณ์ที่สองสำคัญมากก็คือ Three Eye Atlas ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคือยาน ที่ไหนที่ไหนก็ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่ดาวหาง มันเป็นไปไม่ได้เลย คุณก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นละ แต่ตอนนี้ใช่ไหม หลายที่หลายคนก็จะบอกว่า อุ๊ย อันนี้นะคะ มันเป็นยานของอนุนกิ ยานของ เรพทิเลียน ยานของ เพลเดียน ยานของ ไลแรน ยาน ยานของ เอ่อ Admirals คือพลเรือทหารเนี่ย เฮ้ย มันอะไรกันแน่ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันเร็วๆนี้ถูกไหม แต่ตอนเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าหลายที่แม้แต่กระทั่งนักดาราศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เองก็บอกว่ามันไม่ใช่ดาวหาง มันต้องเป็นยานอวกาศแน่นอนนะคะ โอเค วันที่ สามสิบ ตุลานี้จะเป็นวันที่ Three Eye Atlas โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด คือโค้ชพูดเรื่อง Three Eye Atlas ไปแล้วว่า Three Eye Atlas จะเข้ามา activate ดี เอ็น เอ ของเรา จะนำเทคโนโลยีมา จะมาทำให้คนมี consciousness มากขึ้น แล้ววันที่ สามสิบ ตุลานี้จะโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเลย แล้วก็เป็นวันที่ solar flare มากที่สุด อย่างที่สาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ Earth Magnetic Field คือ Earth เนี่ยก็มีพลังงานรอบๆ พวกเรารู้จัก magnetic field ใช่ไหม เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมีอยู่ แล้วมันก็มีอยู่จริงนะคะ ซึ่งเป็นวันที่จะ weak weak คืออ่อน magnetic field อ่อนมากที่สุดใน ไซเคิล ในรอบของ ไซเคิล ของ Earth ของโลกของเรา มันหมายความว่าเราจะ manifest ได้สำเร็จขึ้น consciousness จะยกระดับให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นวันที่ควรที่จะนั่งสมาธิกันค่ะ แล้วเวลาไหนล่ะคะ ของวันที่ สามสิบ ที่ดีที่สุด คือนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที แหมตัวเลขสวยอีกต่างหาก eleven forty-four เอ เอ็ม Universal Time เวลาเท่าไหร่ คุณก็ไป Google ดูเอาละกันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณไป Google ใช่ป่ะ คุณพิมพ์ว่า what time is universal universal time right now มันก็จะบอกคุณเลย แต่ถ้าช่วงนั้น พีคคุณไม่ว่าง มันจะ work หนึ่งชั่วโมงนะ มันยังแรงนะ แรง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเวลานั้น แล้วก็หลังชั่วโมงนั้น ก็คือในช่วงนั้นน่ะ สอง ชั่วโมงที่แบบพีคสุดๆเลย ทีนี้ถ้า สอง ชั่วโมงนั้นไม่ทัน สิบสอง ชั่วโมง เป็นช่วงเวลาที่ทั้งหมดนี้ สาม สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะ อ่า Solar Flare แรงมาก Three Eye Atlas โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ แล้วก็ Earth Magnetic Field อ่อนที่สุดเนี่ย สิบสอง ชั่วโมง ก็คือตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นของวันที่ สามสิบ ตุลานะคะ แต่เวลานี้เป็นเวลา Universal Time นะ นี่แล้วก็มีข้อมูลที่สำคัญกว่านี้มาให้พวกคุณรู้นะคะ วันที่ สามสิบ เนี่ย Earth Frequency มันจะมีประสิทธิภาพมากถึง สิบ เท่า Earth Frequency นั่นคือ เจ็ดจุดแปดสาม Hertz สิบ เท่า มันจะแรงมากนะคะ มันจะทำให้เกิดอะไร ทำให้ consciousness ของเราสูงขึ้น ทำให้มีการ ascension นะคะ โอเค เกิดการ enlightenment ตื่นรู้ เพราะฉะนั้นผู้คนจะตื่นรู้มากขึ้น บางคนก็อาจจะ activate psychic ability psychic ability คืออะไรคะ ก็คือการหยั่งรู้ การหยั่งรู้นี่ที่นี้นะคะ คุณใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่าไปทำลายนะคะ เอาไปสร้าง มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา มันจะช่วยทำให้เราปลอดภัยนะคะ psychic ability คือแบบรู้ว่าจะเกิดอะไรที่ร้ายๆกับเราเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ดีๆ จะ manifest จะสำเร็จเร็วขึ้น สารพัด แล้วแต่คนนะ เพราะฉะนั้นวันที่ สามสิบ ห้ามพลาดนะคะ นี่ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ สิ่งที่สำคัญมาก เขาเรียกว่ามหา Rishi Effect หรือศัพท์ใหม่ ถ้าเป็นศัพท์สากลเขาเรียกว่า ที เอ็ม Movement ที เอ็ม ก็คือ Transcendental Meditation Movement เป็นการนั่งสมาธิหมู่ร่วมกัน เราต้องการคนจำนวนมารวมพลังกัน นั่งสมาธิร่วมกัน Set intention เหมือนเหมือนกัน คือการตั้งเจตนาที่เหมือนกัน เพียงแค่ square root ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศนั้น เราจะสามารถเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงจิตสำนึกคือ consciousness ส่วนรวมของประชากรทั้งหมดในประเทศนั้นได้ นี่คือทฤษฎีมหา Rishi Effect มันมีนะคะ อันนี้โค้ชเรียนมาจาก Quantum University ค่ะ ได้ยินครั้งแรกที่ Quantum University สอนเรื่องนี้ เสร็จแล้วจากนั้นก็มีคนส่งคลิปทาง TikTok มาให้ดู เขาก็พูดถึงเรื่องนี้วันที่ สามสิบ ว่า วันที่ สามสิบ ตุลานี้ ถ้าพวกเรา square root ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มารวมกันตั้งใจมี intention สิ่งเดียวกัน เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง consciousness ของคนรอบๆข้าง หรือของประเทศนั้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้มันมีมาตั้งนานแล้ว มันมาจากเริ่มจากอินเดียนะคะ โยกิต่างๆที่เขาใช้กัน ทีนี้อ่ะประเทศไทยตอนนี้มีประชากรเท่าไหร่ ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบห้า มีประชากร เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า ล้านคนประมาณนี้เนาะ วิธีคิดนะ นี่คือสูตรนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า ล้านคือเท่านี้ค่ะ ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ เอามาคิดเป็น square root square root ของ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ได้ แปดร้อยสี่สิบแปด จุด ตัวเลขหางยาวเป็นว่าวเลยค่ะ ก็คือ แปดร้อยสี่สิบแปด คน แปดร้อยสี่สิบแปด คนเราสามารถที่จะเปลี่ยน consciousness ของคนทั้งประเทศไทยได้ ถ้าเราส่ง intention ไปที่ประเทศไทย แล้วตัวเลขน่ะเป็นภาษาของจักรวาล แต่ต้อง set intention อันเดียวกันนะ ไม่ใช่แบบว่ามานั่งสมาธิร่วมกัน ฉันก็ไปทางอีกทางนึง คนนั้นก็ไปอีกทางนึง คนละทาง no เนาะ งั้นพฤหัสหน้าเนี่ย นั่งสมาธิหมู่ร่วมกัน แล้วก็มา set intention เอาเรื่องอะไรดี แม่บังเอิญมากเลย พฤหัสวันไลฟ์สดพอดีเลยอ่ะ โอเคดีมากเลย ไม่มีอะไรบังเอิญใช่ไหม นั่นน่ะดิ โอเค เรื่องต่อไป คือเรื่องของ Bogus Fear ละ